แม่ยุคใหม่ของหนังผีไทยอาจจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็ได้ครับ อาจจะมีบางอย่าง work บ้าง บางอย่างไม่ work บ้าง แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังเปลี่ยนไป อย่างการเริ่มใส่ความแคมป์ลงไปในหนังผี ความแคมป์คือความเวอร์วังอลังการที่มาพร้อมความสนุกสนาน เขาใส่ความแคมป์ลงไปแทนการเป็นหนังผีตลกเชยๆแบบ เอาคนมานั่งเล่นมุกตรงๆแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ทำมาแล้วใส่ sound แบบว้าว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 นั่นแหละครับความรู้สึกผมกับหนังเรื่องข้างบ้านผมรู้สึกว่าในส่วนของความแคมป์อ่ะเออสำหรับผมอ่ะมันสนุกเลยนะ ถ้าสนใจคำว่า Campy Horror คืออะไรก็ลองไปดูคลิปผมคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ตอนแนะนำวิดีโอท้ายคลิปนะครับ แต่บางจังหวะหนังก็เล่าไม่สนุกบ้าง flashback เฉลยอะไรวะบ้าง แล้วก็มีความเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์บ้าง ก็เอออะไรพวกนี้สำหรับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ คือข้างบ้านจะว่าด้วยเรื่องของวิน เขาซื้อบ้านมือสองหลังโตมาแล้ว วินก็พาครอบครัวเข้ามาอยู่ แต่เขาดันเจอกับเหตุประหลาดในหมู่บ้าน โดยเฉพาะบ้านข้างๆ ที่มีสาวปริศนาอาศัยอยู่ ฟังพล็อตแล้วมันเฉยเฉยใช่ไหมครับ เหมือนหนังผีไทยหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งมันจะมีหนังพล็อตประมาณนี้ทุกปีเลยครับ เรื่องราวการย้ายเข้าไปบ้านแล้วเจอเรื่องหลอนๆ ปีนี้หนังผีไทยที่ผมดูในโรงอ่ะมี สอง เรื่องแล้วนะครับ เรื่องแรกคือสี่ป่าช้าตอนยิน เรื่องที่ สอง คือสุสานคนเป็นครับที่เป็น feel แบบนี้ และก่อนที่ผมจะไปดูเรื่องข้างบ้าน หนึ่ง วันเลยนะ มันจะมีหนังที่ธีมคล้ายๆกันคือเรื่อง Keeper ครับ หนังมีบางส่วนที่คล้ายกันอยู่ อย่าว่าแต่หนังไทยที่มันพล็อตซ้ำๆแบบนี้ หนังนอกแม่งก็พล็อตซ้ำพล็อตยอดนิยมเลยครับไอ้พล็อต Haunted House นี่บ้านหรือว่าบ้านผีสิงเนี่ย แล้ว Keeper ก็โอ้โหเล่นประประเด็นบางอย่างที่มันคล้ายๆกันมากๆ โดยมี message ที่มันมีความเชื่อมกันอยู่บางจุดครับ มันเลยกลายเป็นว่า ผมดูหนังบ้านผีสิงสองวันติดเลยครับ ในโรงภาพยนตร์ไม่เบื่อพล็อตนี้ก็ให้มันรู้ไปสิ แต่ข้างบ้านเขามีการเล่าที่เอาความเชยมา create บางอย่างลงไป มันเลยเป็นความแปลกใหม่สำหรับหนังไทย เช่นแบบเรื่องตุ้งแช่ jump scare ใช่ไหม หนังผีไทยหลาย ๆ เรื่องจะชอบ jump scare แบบเชยๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีเหมือนกันครับ โอ้โห ช่วงแรกแม่ง หนังแม่ง jump scare แบบยับยับแบบไม่พักเลยครับ และเป็น jump scare แบบเชยๆด้วยครับ เช่นยืนอยู่ดีๆ มีคนเดินตัดหน้า ตุ้ง คุยกันอยู่ดีๆ ตุ้ง นอนอยู่ดีๆ ตื่นขึ้นมาเห็นผี ตุ้ง ผีคอหักม้วนลง ตุ้ง แต่ jump scare กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ มันไม่ได้เป็น jump scare เพื่อความสยองขวัญหรือว่า jump scare for horror นะ มันเป็น jump scare เพื่อกวนส้นตีนอะครับ มันเป็น jump scare for campy jump scare for comedy ครับ เช่นแบบว่ามันจะมีซีนแบบมีคนยืนหลอนๆอยู่คนเดียวในบ้าน แล้วก็มีสกอร์ดังขึ้นมาคือ แล้วก็ตุ้งมาพระเอกก็ตกใจเอ้ยผีผีเปล่าวะผีเปล่าวะแต่ปรากฏว่าพระเอกโงกยืนโงกหน้าออกไปอ้าวแม่งรถปิดประตูเสียงมันเป็นเสียงปิดประตูตุ้งนะครับอะไรแบบนี้เออมันเป็น jump scare for comedy หรือตื่นมาแล้วเห็นผีตุ้งถีบผีปุ๊บปรากฏว่าไม่ใช่ผีแล้วไอคนนั้นก็บอกว่ามึงถีบกูทำไมเนี่ยอะไรแบบเนี้ยหรือหนังแม่งผมชอบ jump scare อันนึงมาก <laughs> หนังแม่ง jump scare ด้วยแมวน่ารักเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยผมถือว่าเป็นการใช้ jump scare แบบเฉยๆแล้วใส่ความครีเอทีฟลงไปมันก็เลยเป็นความแปลกใหม่สำหรับผมและผมลองสังเกต react คนดูเออ react คนดูก็ขำอยู่ถึงตัวผมจะไม่ได้ขำผมก็ get มุกแล้วก็สนุกกับมันอยู่ครับอย่างพล็อตที่เฉยๆก็หนังก็ใส่ตัวละครที่มีสีสันเข้ามาอย่างตัวละครหมอผีสาวชาวร็อกเป็นสีสันของเรื่องที่เออเท่ดีมีป้าแถวบ้านที่ทำตัวประหลาดเดี๋ยวทำหน้า อยู่ตลอดเวลาพระเอกก็จะมีเพื่อนที่น่าสนใจแล้วก็มีคู่รักเจ้าของบ้านที่เออแม่งสุดดีครับกับอะไรบางอย่างและเขาก็ใส่ความ Camp ลงไปในหนังให้มันสนุกขึ้นเช่นมันจะมีตัวละครหนึ่งใช้หยิบมีดขึ้นมาแทงคอตัวเองฟุกฟุกฟุกแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีผีสาวชาวร็อกใช้เทคโนโลยีในการไล่ผีแบบโอ้โอ้กูจะไล่มึงกูจะไล่มึงอะไรแบบนี้แล้วก็มีการรวมตัวเข้าไปในบ้านเพื่อไล่ผีซึ่งเออเป็นช่วงท้ายอ่ะมันเป็นช่วงที่ไล่ผีที่บันเทิงดีครับตอนกลุ่มพวกตัวเอกเข้าไปไล่ผีถึงมันจะไม่เป็นฉากแอคชั่นแต่มันจะมีการหลอกล่อมาแทนครับแล้วมันก็จะมีฉากแบบโอ้โหโคตรเละตุ้มเป๊ะเลยครับแบบชิ้นเนื้อระเบิดปูมโคตรเวอร์เลยครับมีชิ้นเนื้อแบบกระดึบกระดึบกระดึบได้ด้วยครับเออซึ่งมันก็บันเทิงดีใครที่ชอบหนังผีที่มันไปสุดเรื่องความสยองสยองก็แนะนำเลยครับและมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้เพราะว่างาน production มันถึงครับมันเลยออกมาดีไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าผีก็ดูสยองขวัญมากๆไอ้ผีขึ้นอืดลิ้นจุกปากนะ โอ้โหแม่ง โอ้ แหวะเหลือเกินงาน prop ในบ้านหมอผีที่เป็นตำหนักหมอผีตำหนักคนทรงอะไรแบบนี้เออจัด prop ดีมากๆดูเป็นตำหนักที่ดูมีมนต์ขลังเหลือเกินแล้วก็พวก practical effect พวกเศษชิ้นเนื้ออื้อหือ หนังสยองขวัญน่ะเออมันต้องกล้าสยองแบบนี้สิวะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือมันจะมีชิ้นเนื้อแบบกระดึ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 บเข้ามาโอ้โหแม่ง สุดจริงๆถ้างาน production ไม่ถึงนี่มันจะมีความเอียงวะแน่นอนครับพวกพวกนี้เนี่ยมันเลยทำให้ในองค์สุดท้ายน่ะมันสามารถสนุกและก็สามารถไปสุดเรื่องความแหวะได้และในส่วนของ part ความ horror มันทำงานกับผมมากๆครับ และหนังก็จะมีบางอย่างที่เขาเล่าไม่ตรงไปตรงมาอยู่เช่นมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันเปลี่ยนไปเช่นแบบตอนแรกพระเอกไม่มีหนวดผ่านไปตอนนึงเหมือน time skip ไปพระเอกก็มีหนวดขึ้นมาตอนแรกขับ บี เอ็ม คันเก่าๆเป็น classic car ป่าผ่านไปสักพักหนึ่งขับ บี เอ็ม ตัวใหม่ล่าสุด แล้วหนังก็จะไม่ค่อยบอกว่าพระเอกทำงานอะไร เขาจะให้เรากลับไปคิดเอง ส่วนเล็กๆน้อยๆอันที่เล่าไม่ตรงไปตรงมา ผมชอบ เวลาผมบอกว่า หนังควรจะเล่าแบบอ้อมๆ ไม่เล่าอะไรตรงไปตรงมา แต่ละครหรือว่าซีรีส์มันจะเล่าตรงๆ ผมหมายถึงวิธีการเล่านะครับ หนังที่แบบยิ่งไม่พูดอะไรตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ให้ข้อมูลคนดูแบบตรงๆ ไม่พูดตรงๆ แต่เหลือพื้นที่ให้คนดูไปตีความเองใช้สมองคิดเอง ผมจะมองว่า เออ คนเล่าหนังอ่ะเขามีชั้นเชิงดีนะ แต่หนังก็มีปัญหาอยู่พอสมควรครับ เริ่มจากการใช้ flashback มันจะมี flashback ที่มีชั้นเชิงอันหนึ่งนะ เป็น flashback ที่ตัวพระเอกอ่ะถือเทียนเข้าไปในบ้าน อันนั้นอ่ะ flashback ที่มีชั้นเชิงครับ ย้อนเล่าเรื่องแบบนี้ผมโอเคเลย แต่ก็มันมันก็มี สอง อันที่ไม่โอเค เช่น flashback อันนึงคือ flashback การเฉลย เนื่องจากหนังมันไม่ใช่หนังสยองขวัญสืบสวนสอบสวนเต็มที่ ผมก็เลยจะไม่ซีเรียสเรื่องการโกง narrative หรือว่าการโกงการเล่าเรื่อง และผมก็เข้าใจอยู่ว่า เออ หนังต้องการจะสร้างความว้าว ความหักมุม แต่การ flashback เฉลยแบบเล่ายาวๆเป็นฉากๆสำหรับผมมันเป็นการเล่าที่มันมันดูทื่อๆไปหน่อยครับ ผมจะเรียกการเฉลยเป็น flashback ยาวๆว่าการ exposition dump หรือว่าการอธิบายเพื่อเทข้อมูลที่เหลือเพื่อเฉลยให้คนดูอะไรประมาณนี้ครับ ผมจะชอบหนังที่มันค่อยๆเล่าเรื่อง ค่อยๆเปิดเผยข้อมูลแล้วให้คนดูไปคิดเอาเอง แล้วตอนสุดท้ายคนดูจะปิ๊งแล้วเอ้ยเชี่ยที่ผ่านมาที่มันเล่าอย่างนี้จุดนั้นจุดนี้เอามาประกอบกันแล้วคนดูจะรู้สึกหักมุมในการเฉลยซีนสุดท้ายเองอะไรแบบนี้ครับ และผมก็เข้าใจอยู่ว่าเออมันเป็นการคิดย้อนของพระเอก เพราะว่ามันจะมีฉากที่มันมีความคล้ายๆหนัง Together อยู่ แล้วมันมันจะมีการ close up ไปที่หน้าพระเอก แล้วก็พระเอกเหมือนจะเป็นการนึกย้อนหลัง แต่หนังก็อุตส่าห์เล่ามี flashback ที่มีชั้นเชิงไปแล้วเชียวอะไรผมก็เลยอยากได้ที่มันมีชั้นเชิงไปทั้งเรื่องอะไรประมาณประมาณนี้ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ flashback เฉลยนี่มันมันทื่อไปหน่อยมันโต้งๆไปหน่อยครับ แล้ว flashback ที่อันที่มาสุดท้ายที่มันมาแวบๆมาระยะเวลา flashback มันโอเคอยู่ แต่มันเป็นซีนดราม่าที่ feel มันเหมือนแบบหนังสั้นไทยประกันชีวิตหรือว่า เอ็ม วี เพลงอะไรประมาณนี้เลยครับ ความดราม่าในช่วงท้ายมันเลยไม่ทำงานกับผมครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับที่ผมรู้สึกอย่างนั้น เพราะว่าหนังเรื่องนี้แม่งประโคม sound หนักมากๆเลยครับ แค่หันปาก ว้าว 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 เดินอยู่ในบ้าน เดินไปคุยกับยาม แล้วฉากดราม่าท้ายเรื่อง flashback นั้นก็ใส่เพลงเข้ามาซึ่งมัน feel มันเหมือนแบบเพลงที่เขาใส่ในหนังสั้นประกันชีวิตนั่นแหละครับแล้วหนังเรื่องนี้ก็มีการใส่ตุ้งมาเป็นไฮไลท์ประโยคก่อนหน้าด้วยที่ผมบอกประจำนั่นแหละครับแต่หนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้ใส่เยอะใส่ประมาณ สองสาม ครั้งมีการ transition แล้วใส่ตุ้งมาครั้งหนึ่งอันนี้คือตุ้งกันคนละแบบกับตัว jump scare นะครับมันเป็นการตุ้งเพื่อไฮไลท์ประมาณว่า นี่รู้ว่าป้าแกจะเห็นผี ตุ้ง คือเขากลัวคนดูไม่รู้ว่าประโยคนั้นสำคัญเขาก็เลยต้องใส่ตุ้งมาครับซึ่งมันไม่ได้เยอะก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมายครับ ส่วนการตัดต่อก็จะมีบางจุดที่มันแอบตัดไม่ต่อเนื่องอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายครับเช่นฉากที่นางเอกไปเปิดประตูแล้วเปิดมาไม่เจอคนพอปิดประตูปุ๊บแล้วก็นางเอกก็ว้าไปอีกห้องนึงเลยมันไม่ต่อเนื่องกันครับแค่ไม่ไม่กี่ซีนครับมีนิดๆหน่อยๆประมาณ สองสาม ซีนนี่แหละครับแต่โดยภาพรวมก็ถือว่าตัดได้ดีเลยครับแต่ปัญหาใหญ่ที่สุดของผมกับหนังเรื่องนี้คือการแสดงครับคือหนังจะเลือกใช้ศาสตร์การแสดงแบบละครเป็นหลักเลยเข้าใจอยู่ว่าไอ้หนัง campy หนัง Camp เนี่ยมันต้องการความใหญ่เวอร์วังสไตล์หนัง Camp อยู่แล้วแต่พอมันเวอร์วังแบบละครมันก็ทำให้ผมแอบ cringe ในบางจังหวะอยู่ครับ คุณจะลองสังเกตพวกสีหน้าท่าทางนักแสดงนะครับมันจะชัดเจนมากๆทุกๆคนเลยครับไปถามพี่ยามว่าพี่พี่เห็นคนยามคนนั้นไหมที่ชอบมาอยู่หน้าบ้านผมพี่ยามก็ พี่พี่เห็นยามคนนั้นเหรอ ทักทายป้าข้างบ้านก็สวัสดีครับป้าผมเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะครับ ป้าก็ ผมเพิ่งมาอยู่ป้าป้าทำความกันรู้จักกันไว้นะครับป้า ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับป้า หรือไม่ก็แอบดูป้าเต้นรำ เจ้าของบ้านเดิมกลับบ้านมาแล้วก็ตกใจ โอ้โหมันโอ้โหมันเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์เหลือเกินครับมันล้นทะลักเหลือเกินผมเลยมีปัญหากับการแสดงที่บางคนก็แสดงเกินบางคนก็แสดงขาดที่ผมโอเคที่สุดคืออเล็กซ์ครับอเล็กซ์แสดงได้โอเคเลยกับหนัง Camp น่ะประมาณนี้โอเคเลยครับนอกนั้นผู้ใหญ่ทุกคนในเรื่องคือผมติดหมดเลยครับติดการแสดงทุกคนเลยครับ แต่โอ้โหลูกพระเอกนี่โอ้โหน่ารักเกินจะมีฉากแบบ ช่วยหนูหน่อยนะคะ คนดูในโรงแบบ เสียงแบบดังกันเลย แล้วก็มันจะมีซีนแบบน้องร้องไห้กลัวอะไรสักอย่าง โอ้โหน้องแบบเล่นจริงมากๆเลยครับ เอ๊ะ หรือน้องกลัวจริงวะทำไมมันเป็นกลัวแบบธรรมชาติขนาดนั้นวะ แล้วก็จะมีซีนที่ระเบียง คือ ผมดู react คนในโรง react คนในโรงคือแบบ เอ้า มีหลายคนพูดแบบนี้อ่ะ มีหลุดเอ้าออกมาหลายคนเลย ผมนั่งฮาอยู่หนังนั่งฮา react คนในโรงครับ คนในโรงมันช็อกกับฉากนั้น เอ้า <laughs> เออ ผมรู้สึกว่าหนังมีกลิ่นอายบางอย่างที่มันคล้ายๆ Attack สิบสาม อยู่ครับ ในหลายๆส่วนเลย โดยเฉพาะไอ้ sound design มีความคล้ายกันมาก แล้วก็ความ Camp ก็มีความคล้ายกันครับ ในส่วนของ Attack สิบสาม ผมโอเคกับภาพรวมของการแสดงมากกว่า โอเคกับความ Camp ผมจะฮากับความ Camp ของ Attack สิบสาม มากกว่า ส่วนข้างบ้านมันได้งาน production ที่มันสยองขวัญมากๆ กับการ jump scare ของการกวนส้นตีนมากกว่าของ Attack สิบสาม ครับ ช่องนี้ชอบเปรียบเทียบนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดตามช่องนี้ก็ให้ทำใจเรื่องการเปรียบเทียบนะครับ สรุปถ้าเกิดคุณไม่ชอบหนังผีที่มันจะมีความเชยๆหน่อย หรือหนังสยองขวัญที่มันแหวะแหวะมากๆ มีเศษชิ้นเนื้ออะไรประมาณนี้คุณอาจจะไม่ชอบหนังเรื่องนี้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณชอบหนัง campy horror ความ Camp ของหนังเรื่องนี้อาจจะทำให้คุณสนุกไปกับมันได้เหมือนกับผม แต่จะสนุกจริงหรือเปล่าคุณก็ต้องไปดูเองครับ ส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับข้างบ้าน ผมขอให้คะแนนไว้ที่ หกจุดห้า คะแนนครับ สนุก บันเทิง สยอง แต่ประโคม sound เยอะ flashback ทื่อไปหน่อย เน้นการแสดงใหญ่แบบละครไปหน่อย ผมก็เลยให้ไว้ที่ หกจุดห้า คะแนนครับ ก่อนจะจากกันหนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับ หลังจากนี้ก็จะมาคุย spoil ในจุดที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ดูก็สามารถปิดคลิปไปได้ครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเรามาฟังกันต่อเลยครับ คือเรามาคุย spoil ในตอนจบกันสั้นๆ นิดนึงนะครับ คือพระเอกอ่ะที่มันต้องการจะอยู่บ้านหลังนี้เพราะว่ามันมีความแค้นกับไอ้เจ้าของบ้านหลังเก่า คือเจ้าของบ้านหลังเก่า มันเอาแฟนของพระเอกไป พระเอกก็เลยอยากจะเอาคืนโดยที่อยากจะได้บ้านหลังนี้มาครอบครอง เหมือนเป็นการแก้แค้นไอ้คนเก่าว่า เออ บ้านหลังนี้เป็นของกูกฎของกู อะไรประมาณนี้ครับ คือหนังมันจะมีความเสียดสีเรื่องการซื้อบ้านนี่แหละครับ พวกคนที่ผ่อนบ้านไม่ได้อะไรประมาณนี้มันก็จะใช้หนังเรื่องนี้เป็นการเสียดสี แล้วก็เสียดสีเรื่องแบบการนอกใจการเป็นชู้คล้ายๆกับ message ในหนังเรื่อง Keeper ที่เสียดสีผู้ชายเจ้าชู้อะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เลยบอกว่าไอ้ Keeper กับข้างบ้านมี message ที่มันทับซ้อนกันอยู่นะ แล้วส่วนใครที่สงสัยเรื่อง plot hole อันไหนเดี๋ยวสอบถามในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยว อันไหนที่ผมเข้าใจผมจะไปอธิบายให้นะครับ ถึงผมจะไม่ชอบการเล่า flashback ในการเฉลย แต่ผมเข้าใจในส่วนท้ายอยู่ครับ ดังนั้นตอนสุดท้ายพระเอกก็เลยต้องอยู่กับแฟนเก่าที่เคยโดนขโมยไปครอบครองโดยเจ้านายของมัน มันก็เลยต้องการจะครอบครองบ้านที่เจ้านายของมันเคยครอบครอง เพื่อเอาคืนที่มันเคยโดนแย่งแฟน มันก็เลยสุดท้ายมันก็เลยต้องไปอยู่กับแฟนเก่ามันอยู่ในบ้านหลังนั้นแหละครับ มันก็ยึดติดกับทั้งบ้าน ยึดติดกับทั้งแฟนเก่า มันก็เลยเป็นแบบนั้นครับ หนังอยากจะเสียดสีเรื่องการยึดติดอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งนั่นแหละครับ โดยภาพรวมของหนังผมชอบความ Camp ของมัน แต่ก็ไม่ชอบการแสดงที่เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ ผมก็เลยให้ไว้ที่ หกจุดห้า คะแนนครับ แล้วคุณล่ะครับ ดูหนังเรื่องข้างบ้านมาหรือยังครับ ดูมาแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ให้คะแนนไว้ด้วยก็ดีนะครับ ส่วนคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ โอ้โห คุณป้าข้างบ้าน